นี่จ้ะ2 ห่อ
ขอบใจจ้ะเจ๊
20โอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องตาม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 
ทำไมอะเจ๊
โห แค่ผัดไทยห่อละ10 บาทน่ะเขายังไม่มีปัญญาซื้อเลยไม่ต้องไปตามเขาหรอกให้เขาไปสงสารเขา
โหยเจ๊ทำไมใจดีขนาดเนี้ย งั้นหนูขอฟรีบ้างได้ไหมอะ
เออได้ถ้าไม่มีก็ติดไว้ก่อนแล้วมาจ่ายเจ๊ทีหลังก็ได้
หนูล้อเล่นเจ๊
เดี๋ยวเจ๊ไปทำให้ใหม่นะ
โอเคจ้า
อุ้ย มาปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ยหิวก็หิว โอ๊ย
แม่บ้าน แม่บ้านอาหารฉันได้หรือยังแม่บ้าน อุ๊ย ต้องอันนี้แน่เลยน่ากินมาก
เอ้า ผัดไทยฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้ยใครเอาไปอ่ะ โอ้ย เอ้า เอ้า ผัดไทยของฉันอยู่นี่นี่เองฉันก็นึกว่าใครเอาของฉันไป
อ้าวฉันก็นึกว่าแม่บ้านเตรียมไว้ให้ฉัน แต่อร่อยมากเลยนะคะวันหลังพาฉันไปซื้อหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะท่านประธาน แต่ว่าฉันก็นึกว่าท่านประธานไม่ชอบของราคาถูกแบบนี้ซะอีกแต่เดี๋ยววันหลังอ่ะเดี๋ยวฉันพาไปค่ะร้านอยู่ข้างหน้านี่เองถูกมากแล้วก็อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้ฉันตามแม่บ้านไปซื้อนะคะแต่ตอนนี้ฉันขอกินก่อนฉันหิวมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ เจ๊ส้มคะ
อ้าวรู้จักชื่อเจ๊ด้วยเหรอ
ค่ะเจ๊ส้มเปิดร้านมานานหรือยัง
โอ้ย เจ๊อะนะ เปิดร้านมานานแล้วล่ะ เมื่อก่อนนะร้านเจ๊อะ ก็ไม่ได้ขาย10 บาทอย่างนี้หรอกนะก็ขายราคาธรรมดาแหละ เพียงแต่ว่า อ้าว ผัดไทยไหมจ๊ะ
จานเท่าไหร่อะครับ
จานละ35 บาทจ้ะ เอาไหม
เอาจานหนึ่งครับ
รอแป๊บนึงนะ ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ทำไมสีหน้าดูอมทุกข์จังเลยอ่ะ เป็นอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเจ๊ ผัดไทยหอมดีนะครับ
กินให้อร่อยนะ
ครับ เจ๊ครับคิดเงินครับ
อ๋ อได้จ้ะ อ้าวทำไมกินไม่หมดล่ะมันไม่อร่อยเหรอจ๊ะ
ผมจะ ห่อกลับบ้านไปให้ลูกอะครับ
อ้าว ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้น
ผมตกงานนะครับ